เมื่อเราได้จุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ก็ให้ หลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ เราก็หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ใบหน้าศีรษะ ลำคอ บ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือ ให้ผ่อนคลาย ลำตัวขาทั้งสอง ถึงปลายนิ้วเท้าให้ผ่อนคลาย ผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลย ขยับท่านั่งให้ถูกส่วน จะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ หรือจะไม่ง่ายไปอยู่ในบริเวณ แถวกลางท้อง อย่างนั้นไปก่อนนะจ๊ะ ให้ตรึกนึกถึงดวงใส ใจหยุดอยู่ในกลาง ดวงใสๆอย่างเบาๆสบายๆ ใครที่คุ้นเคยกับการตรึกนึกถึงองค์พระ จะตรึกนึกถึงองค์พระก็ได้ นะจ๊ะ หรือจะนึกถึงพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่เราได้นึกอย่างต่อเนื่องกันมาทุกวัน ไม่เคยขาดเลย แม้แต่เพียงวันเดียวนะ เราจะจำภาพท่านได้ชัดเจน จะนึกถึงภาพท่านก็ได้ถ้า เรารู้สึกว่าง่าย เพราะฉะนั้นให้เริ่มต้นจากสิ่งที่ เรานึกได้ง่ายหรือทำได้ง่ายๆไปก่อน อย่างเบาๆสบายๆเพื่อใจของเราเนี่ยมาหยุดนิ่ง นุ่มที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เอาอย่างเดียวนะจ๊ะอย่างใดอย่างหนึ่ง ที่จะได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวใจของเราเนี่ย ให้มาหยุดนิ่งๆนุ่มๆเบาๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ประคองใจให้หยุดนิ่งไปเรื่อยๆ ได้บริกรรมภาวนาในใจ เบาๆโดยเสียงคำภาวนา ดังออกไปจากในกลางท้องของเรา อย่างสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้านัก ภาวนาไป แล้วก็นึกถึงบริกรรมอนิมิตไปด้วยนะจ๊ะ สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง ดังจากในกลางท้อง ไม่ใช่ที่สมองนะจ๊ะ ใจของเราจะได้คุ้นเคย กับศูนย์กลางกายฐานที่7ให้เสียงคำภาวนาเหมือนดังออกมาจาก ในแหล่งแห่งความบริสุทธิ์ แหล่งแห่งอานุภาพ ที่มีเป็นประมาณ จากภายใน แล้วก็ขยายออกมาที่ศูนย์กลางกายฐานที่7เพื่อประคองใจให้หยุดนิ่ง นุ่มเบาสบาย เราจะภาวนาไปจนกว่าใจไม่อยากจะภาวนาต่อไป อยากหยุดใจนิ่งเฉยๆ ถ้าใครหยุดใจนิ่งได้แล้ว ก็ให้พยายามฝึก บ่อยๆ ทำซ้ำซ้ำซ้ำให้คล่องให้ชำนาญ ให้ไปครอบครองศูนย์กลางกาย ฐานที่7ให้ได้ ครอบครอง จุดสว่างใสๆที่เล็กเท่ากับปลายเข็มตรงนั้นน่ะ หรือเหมือนดวงดาวในอากาศ ไปครอบครองตรงนั้นให้ได้นะจ๊ะ โดยการฝึกทำบ่อยๆซ้ำๆจนชำนาญ เราหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดิน ก็ยังเห็นชัดใส แจ่มอยู่ตลอดเวลาเลย จุดใสๆหรือดวงใสๆนั่นสำคัญมาก เพราะว่าความรู้ทั้งหมด ก็อยู่ในกลางจุดเล็กๆใสๆ ความรู้ที่ยิ่งใหญ่ไม่มีประมาณ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆใสๆ ที่ขยายออกมาได้ เมื่อใจหยุดนิ่งได้ ถูกส่วนนะจ๊ะ ซึ่งจะมาพร้อมกับความสุข ที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ความบริสุทธิ์ของใจ ที่เกลี้ยงเกลาเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราเนี่ยจิตใจสะอาดผ่องใส ไม่เศร้าหมอง แม้จะยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็ตาม แต่ก็จะทำให้เรารู้จักว่า ความบริสุทธิ์ของใจนั้นมันเป็นอย่างไร และก็ดีอย่างไร เป็นสิ่งที่มีจริง ดีจริง แต่เราทำจริง อย่างถูกหลักวิชาจริงๆก็ต้องเห็นจริงรู้จริงเข้าถึงได้จริง นี่คือข้อสังเกตนะจ๊ะ ที่จะมาพร้อมกับการครอบครอง จุดเล็กใสๆหรือดวงเล็กใสๆเพราะว่าจุดสว่างนี้จะอยู่ในกลางดวงและกลางกาย ภายในของทุกๆกาย เหมือนเป็นแกนของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลาย เราครอบครองนะแปลว่าใจเราหยุดนิ่งได้ หยุดนิ่งได้สมบูรณ์แล้ว หยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราได้บรรลุ มรรคผลนิพพานหรือ บรรลุความสุขที่แท้จริง บรรลุความสมหวังในชีวิต สมปรารถนาในชีวิต ความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผยเมื่อเราครอบครอง จุดเล็กๆใสๆให้ได้ ถ้าสิ่งเล็กๆจุดเล็กๆใสๆเรายังเห็นได้ชัดเจน สิ่งที่ใหญ่กว่านั้นมันก็ง่าย ก็จะยิ่งเห็นได้ แจ่มแจ้งชัดเจนยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นเรื่องความอัศจรรย์ของประสบการณ์ภายใน ซึ่ง ลูกทุกคนสามารถเข้าถึงได้ ทำได้ เพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอยู่แล้ว มีอยู่ในตัวของเราแล้วไม่ใช่เราไปทำให้มันมี แต่เราไม่รู้ว่ามี จนกระทั่งพระเดชคุณหลวงปู่ผู้คนพระวิชาธรรมกายมาบอกเรานี่แหละ จึงรู้ว่ามี เพราะฉะนั้นเราโชคดีแล้วที่ได้ยินได้ฟังท่าน อบรมพร่ำสอนอย่างนี้เนี่ย ดังนั้นเราก็จะต้อง ฝึกฝน ฝึกหยุดฝึกนิ่ง อย่างเบาๆสบายๆต้องสบาย จึงจะได้อย่างง่ายได้ ถ้าจะถูกหลักวิชาต้องง่ายต้องสบาย อย่างนั้นแหละ ถึงจะถูกหลักวิชา และต้องง่ายเพิ่มขึ้น สบายเพิ่มขึ้น มีความสุขเพิ่มขึ้น มีความบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นแหละจึงจะถูกหลักวิชา ถ้ายิ่งทำยิ่งยาก ก็แปลว่ามันไม่ใช่ อย่าฝืนดันทุลังทำไปนะจ๊ะ ต้องให้มีความพร้อมที่เราจะมาเริ่มต้นใหม่อย่างง่ายๆ พร้อมที่จะเป็นนักเรียนอนุบาล ที่จะก้าวไปสู่การเป็นด็อกเตอร์ professor ในภายหลัง เพราะนั้นฝึกหยุดฝึกนิ่งตรงนี้ให้ชำนาญ ให้ใจใสๆ แล้วก็ค่อยๆดื่มกินความสุขภายใน เราจะได้รู้รส แห่งธรรมว่ามันอร่อยอย่างไร แตกต่างจากรสที่เราเคยเจอไหม จะได้เข้าใจคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่มขึ้น คือทุกรสทางโลก เมื่อผ่านทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ทางถึงใจ แล้วก็ไปสรุปรวมอยู่ที่ความพึงพอใจ ว่ารสอะไรจะให้ความพึงพอใจ กับใจของเราตัวของเรามากที่สุด รสนั้นเป็นเลิศ รสเปรี้ยวหวานมันเค็มหรือรส อย่างอื่นที่นอกเหนือจากนี้ทั้งหมด ยังให้ความพึงพอใจไม่สมบูรณ์ แต่รสแห่งธรรมเมื่อใจเข้าไปสัมผัส แหล่งแห่งความบริสุทธิ์ความสุขโดยการหยุดนิ่งอย่างนี้เนี่ย ใจความพึงพอใจเนี่ยมันสูงสุด แตกต่างจากที่เราเคยพึงพอใจ และเพราะความแตกต่างนี่แหละ เราจึงยอมรับว่า รสแห่งธรรมชนะเลิศกว่ารสทั้งปวง ธรรมนั่นก็คือความบริสุทธิ์ ความถูกต้องดีงาม ความบริสุทธิ์ที่จะปรากฏเป็นดวงใสๆให้เห็นได้ สัมผัสได้ ไม่ใช่แค่เป็นนามธรรมเลื่อนลอย แต่เป็นทั้งนามธรรมและก็รูปธรรม ที่สัมผัสได้ด้วยใจ เห็นได้ด้วยตาข้างใน โดยอายตนะภายใน มันจะเป็นดวงใสๆซึ่งจะทรงรักษาไว้ ซึ่งสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายนั่นแหละ จะปรากฏเป็นดวงใสๆเหมือนเป็นบรรจุภัณฑ์ของสิ่งของ แต่มีลักษณะทรงกลม รอบตัว ดวงแก้ว พอเข้าไปอยู่ในนั้นได้ จะมีความสุข มีความบริสุทธิ์ มีความเบิกบานแจ่มชื่น ไม่อิ่มไม่เบื่อ อบอุ่นใจปลอดภัย มั่นคงมั่นใจอะไรต่างๆเหล่านั้นเป็นต้น ให้หยุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าถึงดวงธรรมที่บริสุทธิ์เพิ่มขึ้น เป็นชั้นๆเข้าไป เชื่อมต่อกับกายภายใน ที่มีอยู่ดั้งเดิม ซ้อนๆกันอยู่เป็นชั้นๆ เข้าไปข้างในเนี่ย จุดเล็กใสๆจะมีทุกดวงธรรม และทุกๆกายภายใน ดังนั้นดังที่ได้กล่าวมาตั้งแต่เบื้องต้น ถ้าเราครอบครองจุดเล็กใสๆได้ ก็จะครอบครองทุกสิ่ง ที่เราปรารถนาได้ ดังนั้นเราก็หยุดนิ่งนุ่มเบาสบาย ให้ใจใสๆ ใครก็ถึง ดวงธรรมได้ก็เอาใจหยุดอยู่ในกลางดวงธรรม ใครก็ถึงกายภายในได้ ก็ใจหยุดอยู่ในกลางกายภายใน ใครก็ถึงองค์พระได้ ก็ใจหยุดอยู่ในกลางองค์พระ แล้วก็หยุดในหยุดอย่างนี้เรื่อยไปเลย หยุดแรกว่า ให้ความบันเทิงใจ ในระดับนี้แล้ว แต่หยุด ที่มีมากกว่านั้นมีอีก ที่ซ่อนอยู่ภายใน ให้ความสุขความบันเทิงใจเพิ่มขึ้นกว่านั้นไปอีก และอาณาจักรของใจก็จะขยาย กว้างขวางเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นตอนนี้เราก็หยุดในหยุด นิ่งในนิ่ง อย่างเบาๆสบายๆทำช้าๆชัดๆทุกขั้นตอน ต่อไปก็จะเร็วแรงไปเอง ให้ทุกขั้นตอนเลยช้าๆชัดๆซึ่งไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้น เร็วขึ้นไปเอง จะยิ่งเร็วยิ่งชัด และก็แรงมีพลัง อยู่ภายใน จะชัดจะใสจะสว่าง จะมีความสุขความบริสุทธิ์ ความเห็นแจ้งความรู้แจ้ง ก็จะไปพร้อมๆกัน ให้เราน้อมเทียนใจไฟนิรันดร์เอาไว้กลางกาย กลางสิ่งที่เราก็ถึง ก็จะเห็นประทีป สว่างโพลงอยู่ภายใน ที่แตกต่างจากภายนอก คือจะใส สว่าง แล้วก็เย็นตาละมุนใจ ใส บริสุทธิ์ ในสิ่งที่เราเห็นที่เราเป็นตรงนั้นนะ ขออาราธนามหาปูชนียาจารย์ทุกท่าน มีพระเดชคุณหลวงปู่ ผู้คนพระวิชาธรรมกาย วิทยาจารย์ของเราเป็นต้น อาราธนาท่าน คมบุญให้กับเรา แล้วก็น้อมเทียนใจ ไฟนิรันดร์อนันตชัย ไปถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระธรรมกายของพระพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย ในอายตนะนิพพาน นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วน ที่ดับขันธปรินิพพานนานมาแล้วเนี่ย ถอดขันธ์ทั้งหลายออกเหลือแต่ธรรมขันธ์ คือธรรมกายเข้าสู่อายตนะนิพพาน อย่างน้อยก็หน้าตัก20 วา 20 วานั่นแหละ ไปถวายเป็นพุทธบูชา รวมทั้งน้อมปัจจัยไทยธรรมที่เรานำมาในวันนี้ด้วยนะจ๊ะ นึกน้อมไปด้วย อาราธนาท่านทัตวีถวาย เป็นพุทธบูชา ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ